เอ้ย แต่งตัวงี้ตลกก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว ตายใหญ่แล้วปีนี้ ไอ้บิ๊กเล่นซะบ้าไปแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว
กูไม่แปลกใจเลยทำไมบิ๊กไม่อยู่บ้าน หัวจะปวด
อ้าว อ้าว ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
ไม่ทราบว่า คุณผู้หญิงจะไปไหนครับเนี่ย
คือว่า ดิฉันนั้น มีชื่อว่าสโนมิงมาทอย ค่ะ ฉันสโนมิงมาทอย
นี่กูมาเจออะไรเนี่ย
มาคนเดียวค่ะ
ออกมาคนเดียวเหรอครับ
ใช่แล้วเรานี้เป็นโสดหญิงไม่มีแฟนอ้าว
นั้นโสดตลอดไปนะครับ ผมหยอกครับผม
ค่ะ
ไม่ทราบว่า คุณผู้หญิงเนี่ย มีชื่อว่าอะไรครับ
Snowman Muay Thai
อะไรนะครับ
Snowman ทองไม้ไทยค่ะ อย่าถามบ่อย
สโนบิพง อะไรหมอยหมอยอะไรนะ
Snowman Muay Thai ไม้ไทยค่ะ
อ๋อ สโนช่างแม่งเลยครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณสวยเหลือเกิน ผมเห็นข้างหลังคุณแล้วอยากจะเห็นข้างหน้าคุณยังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ยังเลยค่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมาเป็นแฟนผมเนี่ยผมจะพาคุณเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศคุณอยากไปไหมครับ
โอ้ อยากไปมากเลยค่ะ
อยากไปมากเลย
ค่ะ
คุณอยากไปประเทศไหนบอกผมมาสิ
ไปไหนดีคะ
ตามใจคุณเลยอะเราไปฮันนีมูนแบบว่าสามีภรรยาอะไรเงี้ยไปฮันนีมูนกัน
ไปอเมริกาดีไหมคะ
ไปอเมริกา
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปอเมริกาเนี่ยนะคือคุณน้องเนี่ยต้องรู้ภาษาเขาด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยพอพูดได้ไหมจ๊ะ
เออ ได้เลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดเป็นภาษาไทยคุณน้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ได้เลยค่ะ
หนังสือ
Book
ไม่
No
ใช่
Yes
ส้ม
Orange
อินทผลัม
It's para. Okay.
เฮ้ยสุดยอดครับคุณ
Yeah.
ปืน
Gun.
ใช่ปืน
Yes, gun.
ใช่ปืน
Yes กัน
คุณครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณเชิญชวนผมขนาดนี้ ผมคงจะไม่รีรอแล้ว
Oh
ใช่ปืน
Yes กัน Oh
ไปครับโอ้ย กูคันอะไรไปเนี่ย กูคันอะไรไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ค่ะ ดูตัวแล้วค่ะ ก็ไม่ใช่เนื้อคู่เราอย่างแน่นอนอ๋อเสียเวลามากเลย ไปไหมคะคุณพี่
คุณครับ ไปครับแป๊บหนึ่งผมคันอะไรก็ไม่รู้อะครับ
คุณพี่คะเหรอคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวน้องเกาให้เรียนไหมคะ
จริงหรือเปล่า
เสียงสิฮะ
เราคุยกันมาพักนึงแล้วผมอยากจะเห็นหน้าคุณผู้หญิงเหลือเกิน
ได้เลยค่ะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมครับ
one two three
เอาแล้ว
คุณพี่ตา
โอ้โห นี่กูมาเจอตัวอะไรเนี่ย
กูก็ว่าจะถามมึงกูไปเจอตัวอะไรเนี่ย
เอาคุณรู้จักกับมึงเหรอ
เอา จำเราไม่ได้เหรอเราศรราม
ถ้าเป็นรูปร่างศรรามอาภัพขนาดนี้
ศรรามเป็นเบาหวานแห้ง
โอ้โห น่าสงสารเหลือเกิน
พี่
ว่า
นู่นพี่ เห็นจำเบลได้บ่ หายจะรอดปีนี้ไหมในคณะเราเนี่ย
กูยังจำตัวกูเองไม่ได้เลย
มึงดูดิหัวหน้าเราหัวหน้าชายป่วยมั่งอะไรมั่ง ผายหัวหน้าหญิงเริ่มเป็นบ้าแล้ว แย่ไหมล่ะพวกเราเนี่ย เอาไงประคับประคองกันไปช่วยกันบำบัด
เอาไปช่วยกันไป
เดี๋ยวกูบำบัดให้
มึงจัดการนะ
ไม่ต้องห่วง
แล้วมึงไหวปะเนี่ย
ไหว
ไหวนะ
กูว่าไหวมึงถามคนนู้นไหวไหม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำไม
วันเกิดวันที่18กูให้เจ้าภาพขอแม่งเรื่องเนี้ย
สันดานให้กูเป็นคนปกติบ้าง
ตัดชุดมา 4-5 ตัว นี่ให้ใส่ชุดนี้มั่ง จะได้รู้ใจกูบ้างลองเป็น น้องสาว
อ้าว
เฮ้ยยังไม่พร้อมเอา ไม่พร้อมคุย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผมเนี่ยตัดหรือให้หนูแทะจ้ะ
แฟชั่นค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
อ้าว
จะรังเกียจพี่ไหมถ้าพี่จะขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลง
อ้า ว อ้าว
โอ้ย คุยก็คุยมาเอามาเอาอยู่ได้
แบบว่าผู้ชายจะมาจีบอะค่ะเลยแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นค่ะ
แม่แอมมีปัญหาอะไรกับลิ้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะ
เคยดูน้ำเพชรกับน้องบิ๊กเขาเกี่ยวกันไหมฝัดข้าวอ่ะ
อ้าวเคยค่ะ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเหตุงานบ่ค้านบ่นายตำข้าวตักน้ำปั่นได้ตำข้าวตักน้ำปั่นได้รวมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิฮักอ้าวฟ้าโทนฟ้าร มและก็ลายพร้อมใจก็สิหา ปาทนฟ้าแม่นางดงเอ่ยตามเคยเจ้าแหดละหงสองมือไม่จีบกระดง
ตายซะรีบๆเลิก
โอ้ยหมอยไทย
อ้า
ไม่ได้
ว
โอ้ย มาเชื่อกูไหมเนี่ย
คุณพี่คะลำมันวงกว้างค่ะคุณพี่คะ
นี่น้อง
ฮะ
ขอเพลงดิได้ป่ะ
เพลงอะไรคะ
ก็เสียใจเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหลับเมื่อไหร่จะขโมยเข็มขัดแม่งจริงอะ นี่ถ้ารักกันชอบกันช่วยเอาถ่านออกได้ไหมมีดเนี่ย
กูสาเตรียมอุปกรณ์มา
มาคุยกันนิดหนึ่งคุย
อ้าว คุณพี่อ้าวอ้าวอ้าวอย่าไปถูกตัวนะคะอ้าวอ้าวอ้าว
หายเล่นกันอุ้ย มาช่วยกูหน่อยสิ
ล้างไม่ดีละล้างไม่ดี
ล้างไม่ดีตั้งแต่พี่แต่งตัวแล้ว เดี๋ยวไม้กระดงกระดกตี กระดูก
เออ
ยืนมองกูเฉย
อ้าว
อ้าว หันหน้ามาคุยกันที่รัก
อ้าว พี่เชิญ อีกรา สิถูกตัวผู้ชาย
นี่อย่าควานมั่วเดี๋ยวก็เจอแล้ว
ใช่อะไรคะ
เจอแขนพี่นะทำไมมันคันอย่างเงี้ย
อ้าวเท่าที่ควานไปไม่เจออะไรเลยฮะ
ใจดิชื่อเบลนี่ไม่ได้ชื่อบิ๊กนี่
อ้าว บิ๊ก อ๋อชอบชื่อนี้จังเลย อ้าว
เอ๊ะ พี่จำผมได้ไหมเนี่ย มันคันนะเธอมันคันมากเลยอะ
อ๋อ ผู้ชายคนนี้คันอีกแล้ว เสียงว่าไม่ใช่เนื้อคู่เราอีกแน่นอนเสียเวลาอีกแล้วเครียดมากเลยไม่เจอเนื้อคู่อีกแล้ว
ภาพ
อ่ะคุณพี่คะ
ลำได้ติดตากูมากเลย
คันมากไหม อ๋อคันมากไหมคะ
คันมากเลยน้อง
ให้น้องเกาให้ดีไหมคะ
โอ้โหน้องไม่ต้องเกาหรอกแค่จูบพี่ก็หายแล้ว
ได้ค่ะ นับหนึ่ง
หนึ่ง
นับสอง
สอง
นับ อ้าว จะไปไหนกัน